ณใจกลางมหานครที่เหลือเพียงซากปรักหักพัง ควันสีเทาและฝุ่นละอองแห่งสงครามยังคงลอยปกคลุม ราวกับผ้าห่อศพผืนยักษ์ ตึกระฟาที่เคยทะยานสู่สวรรค์ บัดนี้เหลือเพียงโครงเหล็กบิดเบี้ยว แทงทะลุหมู่เมฆสีหม่น ถนนหนทาง แตกระแหงปราศจากร่องรอยของสิ่งมีชีวิต มีเพียงสายลมเย็นยะเยือกที่พัดพาเสียงโหยหวน ผ่านซากอาคาร เป็นบทเพลงแห่งความสูญเสียที่บรรเลงไม่รู้จบ ท่ามกลางความว่างว้างนั้น เอลาล่า เด็กสาวผู้รอดชีวิตเพียงลำพัง เคลื่อนไหวไปตามเงาของซากตึกอย่างเงียบเชียบ ดวงตาของเธอสอดใส่มองหาเศษอาหารหรือสิ่งของใด ๆ ที่พอจะประทังชีวิตไปได้อีกหนึ่งวัน ความหวังได้เลื่อนหายไปจากเมืองนี้เนิ่นนานแล้ว เหลือเพียงสัญชาตญาณการเอาตัวรอดที่คอยผลักดันให้เธอก้าวต่อไปในแต่ละวันอย่างสิ้นหวัง
In the sky, float where we may. Up, up we go, carried away.
See, no maps,